สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ริตมโตโหมังปุกังโกเสมังคะละตุกะมะยังสิตะมังกุกะมังละสะหะมะอุกิกะมะยะสะมะอุกะละมะสะสิสุสิสะมะกะยะสุสิ กิกะโกงโกเลเจเมผีปะมะลังกุละปังโกโลโสโอโกลังโกเจปังโกสิมังโกติมังโกโตอิมังกุกะละมังโอกีกะลังกังโกอิกะละมังกะละโกกีละกะ เจ้าแม่ตะเคียนเปิดตาแจงเปิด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 บารมีเปิดบารมีนะเจ้าแม่ตะเคียนเปิดนะเปิดนะ เปิดตาดูลูกศิษย์ลูกหาด้วยเปิดตาดูลูกหลานด้วยเจ้าแม่ตะเคียนเปิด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 พุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิดคุยกันก่อน คุยกันให้รู้เรื่องก่อนคุยกันให้รู้เรื่องก่อนเพิ่งมาจะมาให้เปิดได้ไง เพิ่งมาจะให้เปิดได้ยังไงเพิ่งมาจะให้เปิดได้ยังไงเดี๋ยว มางวดก่อนมาถึงก็ว่าเอาว่าเอา มางวดนี้ เดี๋ยวเจ้าแม่สุรินทร์จะถามเจ้าหน่อย เจ้ามีธุระอะไรมาสองครั้งเนื้อสองครั้งแล้ว มาสองเทือล่ะเด้อมาสองเทือ
มาละเนาะลูกหลานอยากได้โชคได้ลาภนำครูบาอาจารย์นำเจ้าแม่ตะเคียน
มาเฮ็ดอีหยังมาเฮ็ดอีหยัง มาขออีหยังมาขออีหยังเนี่ยเห็นมาถึงก็ว่าข่อยโตน้อยข่อยโตน้อย ข่อยของน้อยเขาว่าข่อยของน้อย มือนี้แหละ เขาว่าข่อยของน้อยเจ้ามาเฮ็ดอีหยังว่าฮู้ว่าข่อยของน้อยแล้ว
เขาบอกให้ใจใหญ่
ฮู้ว่าข่อยของน้อยเจ้ามาเฮ็ดอีหยัง มาเบิ่งมาเฮ็ดอีหยังว่าข่อยของน้อยแล้วเจ้ามาเฮ็ดอีหยัง
ก็มาอีกแล้วเนาะก็อยากฮู้ว่าใหญ่ละบ่
โอ้ย ของน้อยบ่สมควรมาหาข่อยดอกว่าข่อยของน้อย นี่แหละของน้อยคืออีหยัง ของน้อยเดี๋ยวของน้อยมันดังแห้งได ของน้อยแม่นไดบ่แม่นบ่แม่นแม่นแม่น
โอ้สาธุ
แม่นอีหลีของน้อยนี่
ให้ได้ดีนะ
คือว่าอีหยังของน้อย เห็น
ให้ก็เอาของใหญ่ๆเด้อ
แต่ข่อยโตน้อย เห็นแต่ข่อยโตน้อยแต่ใจข่อยใหญ่
ใหญ่โล แม่น
ใจข่อยใหญ่อีหลี
แม่นแม่น
เจ้าอย่ามาว่าเด้อ ว่าบ่ได้ เจ้ามาแต่ใสมาว่าข่อยของน้อยน้อย ว่าข่อยของน้อยน้อย นี่ละข่อยของน้อยแต่ใจข่อยใหญ่
มาจากที่ขอ
ใหญ่อีหลี ใหญ่อีหลีนี่มาเอามาถึงก็มาเอาว่าเอาข่อยยังบ่ทันว่าอีหยังเลย ข่อยยังบ่ทันได้บอกอีหยังเจ้ามาว่าเอาว่าเอานี่เจ้ามีคำตอบบ่ล่ะเจ้ามีบ่ เจ้ามาถึงมาว่าข่อยของน้อย เจ้าของใหญ่เจ้าเห็นบ่ล่ะ โอ้ยขอโทษขออภัยเจ้าแม่สุรินทร์เอ้ยขอโทษขอโทษจ้าขอโทษจ้า ขอโทษขออภัยขอโทษขออภัยโอ้ยปากมนุษย์มันโง่จังสี่แหละอย่าถือสาเลย ถือสาบ่ได้ดอกเจ้าแม่สุรินทร์เอ้ยขอโทษขออภัยขอโทษขออภัยขอโทษหลายๆขอโทษหลายๆมาถึงคำว่าเอาว่าเอาข่อยก็ เครียดคือกันไหนบ่แม่นข่อยบ่เครียดข่อยเครียดอีหลีข่อยคือมนุษย์ไหนมันก็มีจิตใจเหมือนมนุษย์แหละ นี่แหละมาดีแล้วดีแล้วที่มาขอโทษมาแต่ข่อยของน้อย ว่าข่อยของน้อยว่าข่อยของน้อยเจ้านี่มาหาของน้อยคือเก่าเจ้าก็เล่นมาหาของน้อยคือเก่านี่แหละแมนบอล่ะแมนแมนแมนอยู่แมนอยู่ตกลงว่าแมนบอล่ะแมนเห็นจะข่อยน้อยเจ้าก็ใจมาหาของน้อยนั่นแหละนี่แหละเจ้าที่อยากเห็นบอล่ะ เจ้าอยากเห็นไหม
อยากเห็น
อยากเห็นไหม อยากเห็น
อยากเห็นอยากพูดนี่ละ
อยากเห็นอยากรู้ว่ามันเป็นอีหยัง ว่ามันคืออีหยัง อีหยังมันคือของน้อย เจ้าฮู้บ่ ฮู้บ่
บ่
ฮู้
บ่ฮู้แล้วทางใดถาม
พูดแล้วจังมาเนาะ
ฮู้คันฮู้บ่เจ้าอยากฮู้บ่ว่าอีหยังคือของน้อย
อยากพูดแล้วเนาะว่า
อยากฮู้ว่าติ อยากฮู้อีหลี
แม่น
แน่นอนนี่เจ้าจะเห็นของน้อยเจ้าจะเห็นของน้อยแม่นบ่ แม่นเจ้าอย่าเห็นของน้อยถ้าเบิ่งเด้อ ของน้อยมันสิปล่อยให้เห็น ของน้อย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 บัดนี้ข่อยสิใจใหญ่เด้อ
ใหญ่ละเด้อบัด
ข่อยสิใจใหญ่เด้อเจ้าฟังเอาเด้อข่อยใจใหญ่เด้อบ่แม่นเจ้าข่อยใจน้อยได้
แม่น
เห็นแต่ข่อยของน้อยข่อยใจใหญ่เลยใจใหญ่อีหลีโอ้เจ้ามาหอดก็มาว่าเอาว่าเอาข่อยขอโทษข่อยขอโทษขอโทษขออภัย ขอโทษขออภัยหลายหลายขอโทษขออภัยหลายหลายเจ้าแม่ สุรินทร์เจ้าแม่สุรินทร์เป็นคนสดสวยงดงามสดสวยงดงาม สดสวยงดงามสดสวยงดงามนี่แหละมีฤทธิ์มีเดชมีฤทธิ์มีเดชรู้จักหวยรู้จักเบอร์ รู้จักหวยรู้จักเบอร์ขอโทษขออภัยที่ว่าของน้อย ต่อไปไม่ว่าแล้วต่อไปไม่พูดต่อไปจะไม่พูด จะไม่พูดจะไม่พูด จะไม่พูดให้รู้จะไม่พูดให้รู้ ว่าของน้อยมันคืออะไร
ฮู้แล้วเนาะจังได้ถาม
ว่าของน้อยมันคืออะไร
ของน้อยคืออิหยังเนาะ
คืออีหยังบอกมาเลยบอกลูกหลานด้วยเจ้าแม่สุรินทร์แม่หวยสวยสดสดปังงามจริงๆสดสวยงดงามสดสวยงดงามสดสวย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 
สวยแหละเนาะ เขาก็สวย
สวยเนาะ
สวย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 มาคราวนี้จะเอามาเอาอะไรมาเอาอะไรมาขออะไร
สวย นี่ก็ได้สีแล้วสอง ชุด สี
ไหนไหนพากันได้ไหมลูกพากันได้ไหม ได้กี่คน
ไปผู้ละบาท2 บาทแม่เอ้ย
บัวบาทสองบาท
ทำไมต้องเอาทีละบาท2 บาท คนบ่ได้ก็หลายก็คนมันโง่เนาะ ถ้าคนฉลาดเขาก็เอาได้ คนโง่ถ้าคนฉลาดเอาได้ถ้าคนบ่ฉลาดมันโง่ต่อไปมันก็โง่ต่ออีก โง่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 อย่างโง่นะ อย่างโง่นะนี่สงสารด้วยสงสารลูกหลานด้วยสงสารที่อยู่ในบ้านนี่แหละ สงสารสงสารคนเฒ่าคนแก่ทำมาหากินไม่ได้ จะไปรับจ้างก็ไม่ได้จะไปทำอะไรก็ไม่ได้ขอให้เจ้าแม่สุรินทร์สงสารคนเฒ่าคนแก่หน่อย ซื้อบาท2 บาทถูกขอให้ถูกก็คือเงิน เจ้านี่เนาะ เจ้านี่อีหลีไหน มาฮอดก็มาขอเอาขอเอา มาฮอดก็มาขอเอาขอเอายังบ่เฮ็ดอีหยังเลย ยังบ่ไทยเฮ็ดอีหยังเจ้านี่มาขอมันดื้ออีหลีเจ้านี่
มึนครับเนาะ
มึนอีหลีนี่มึนอีหลีมึนแน่นอนเจ้าเห็นบ่ล่ะ เจ้าเห็นธูปไหม ธูปมันมีกี่ดอก
มีเก้า
มันไม่กี่ดอก
ไม่แปด
อ้าวมันเป็นแปดอะไรล่ะลูก
81
แล้วแต่นะนี่พูดเอาเองนะ พูดเอาเองนะ
ว่าสิหายง่ายแต่คุณแม่
โอ้ยเขาพูดเอาเองเจ้าแม่สุรินทร์ยังไม่พูดเลย
ก็ยังไม่รู้หรอกครับ
เขาพูดเอาเองนะเขาพูดเอาเองนะเขาพูดเอาเองเขาพูดเอาเอง พูดเอาเองพูดเอาเองเอาสั่งหมดพูดเอาเองสั่งหมดพูดเอาเองสั่งหมดหวยมันจะออกวันอะไรลูก
วันจันทร์
วันจันทร์
ออกวันศุกร์ครับ
วันศุกร์
วันศุกร์วะครับ
นี่แต่ว่า
หายใจเข้าแต่ลาวหายใจเข้าแต่ลาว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 
ลาวทางใต้ดิน
โอ้ยหายใจเข้าก็ลาว ลาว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 สวยสวยสวยไทยไทยไทย สวยก็มีลาวก็มีไทยก็มีเขมรก็มีมีทุกอย่าง มีทุกอย่าง วันเสาร์หรือวันศุกร์นะ วันศุกร์มันมีเลขอะไรเอ้าดูเอาเลยนะดูเจ้าแม่สินธรบอกให้รู้หน่อย บอกให้ลูกหลานรู้ด้วย ลูกหลานอยากจะรู้ ลูกหลานอยากจะรู้ ลูกหลานอยากจะรู้ว่าเป็น หลักอะไรหลักอะไรหลัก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 เจ็ดหลักเจ็ดหลักเจ็ดหลักเจ็ด เจ็ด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  หลักเจ็ดนะหลักเจ็ดนะ งวดก่อนมันออก46ใช่ไหม46 6ลบออก เดี๋ยวลบก่อน ลบบวกคูณหารก่อน บวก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 คูณหารหารลบลบหารหารออก โอ้ย6 4 6 4 6 <laughs> มันลด ข้างหน้าลดแต้มหนึ่งนะ สี่มันลดแต้มหนึ่ง ข้างหลัง ลดเท่าไหร่เจ้าแม่สิรินธรบอกรู้ด้วย สองตัวนะยังไม่ให้สามตัว สองตัวนะคิดเอาเอง ยังไม่บอกคือลดแต้มหนึ่งข้างหน้า คือเลขสี่ลดแต้มหนึ่งนะตัวเก่าลดแต้มหนึ่งเข้าใจไหม FC
โอ้มีแต่ปูเปิดๆกับว่า
โอ้ยปึกกี่ปึกเฮ้ยปึกปึกปึก
คนละบาท2 บาท
โอ้ยปึกคืออีหยังปึกนี่ปึกอีนี่
แค่น้อยบัดนี้มันปึ๊ก
เอาผัวแต่น้อยมันปึกบ่ โอ้ยเจ้าแม่สิรินธรเอ้ยเจ้าแม่สิรินธรเอ้ยอย่าให้แปลเลย แปลไม่ได้แปลไม่ได้บอกให้รู้บอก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 อยู่6 6 6 6 6 6 6 6ลดเอาอีก6ลดอีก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 บนนะเนี่ยบนนะแต่ต่อไปบนล่างนะบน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  นี่ลดของบนแต่ของล่างยังไม่ได้ลด บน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 ลดอีกแล้วลดอีกแล้วซื้อของก็ต้องลด ถ้าซื้อของไม่ลดมันแพง ของมันแพงต้องลดขึ้นลดลง เข้าใจไหม ลดขึ้นลดลง 2 2 2 2 2 2 2 2 3 3 3ลดแต้มหนึ่ง3ลดแต้มหนึ่ง6ลดกี่แต้มเอาเจ้าแม่สิรินธร6ลดกี่แต้มบอกมาเลย เฮ้ย
เอ้ยไม่จะปึก
มีแต่ปึกอีหยังปึกแท้เนาะ โอ้ยปึกเอาอีหยังแท้ โง่บ่แม่นโง่บ่แม่นโง่ซื่อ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  สู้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 ชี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 ้ สาม
สาม
สามสามสามนะ สามสามหลักสามนะหลักสามนะเข้ามานะเข้ามานะ สามแล้วตัวหกมันมีอะไรตัวหกมันมีอะไรหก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  หกหกอ้าวเอา3 4 3 4 3 4นะจำไว้นะ3 4 4 3 3 4 4 3จำไว้3 4 4 3พอใจไหม3 4 4 3นะ
ครับผม
เฮ้ยบอกให้ตรงเลยเป๊ะเลย4 3 3 4 4 3 3 4 4 3 3 4
แล้วก็องค์จังอ่ะ
เฮ้ย4 3 3 4เอาเลย นี่ ให้อย่างมั่นคงเลยให้แม่นแม่น แม่นอีหลี ท่านบอแม่นก็บอกบอแม่นเจ้าแม่สุรินทร์มาแต่ไกลด้วย มาแต่ไกล4 3 4 3 4 3 3 4 4 3นี่แหละ โอ้ย ถ้าคนไหนไม่ซื้อก็ไม่เป็นไม่ต้องพูดหรอกเนาะ
สามสาม
พูดได้ก็ไม่เหมือนเดิมแหละอ้าว นี่อันนี้สองตัวนะสองตัว สามตัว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  ยังไม่บอกหรอกตัวนี้ตัวสำคัญ
บอกเจ้าแม่สี
โอ้ยบอกยังไงเจ้ามีอีหยังให้ข่อยแน่
บ่มีแนวให้มือ
มือ10 นิ้วมือ10 นิ้วเจ้าแม่สิรินธรเอ้ย เอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊ตุงตุงเลงเตงเลงตะตุงตุยติงตะต้องเตียเตียตั้งต้อยตีตั้งโตเตตาตัวตีตั้ง
ตั้งเตีย
ตั้งโตเตตาโตเตเตตีตั้งตัวเตียเตียชูชีชีตั้งโต
มาหลังขาย
ดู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 จ้าเจ้าบ่เปิดเพลงข่อยก็บ่ให้เจ้า
อ้าวเปิดเพลงอีก
โอ้ยข้อนี้ข่อยก็รู้อยู่แล้ว ว่าข่อยมันเป็นคนจังได เอ้ยคนมักมวนเจ้าแม่สิรินธรคนมักมวน ขึ้นมาสามโตเลย
แม่เตี๋ย
3 เม็ดยังไม่ขึ้นยังไม่ออก เขายังไม่ออก โอ้ยอย่าบอกออกยากเด้ออันนี้ออกยากอีหลี ออกยากเด้อ โอ้ยเอาแต่สองโตให้มันถูกเถิดอย่าเอาหลายโตเลย โอ้ยสามโตสามโตสามโตเจ้าอยากได้สามโตสามโตมันเข้ายากคือหยังมันจับหวยมันจับเลข จับตัวนั่นจับตัวนี้จับตัวนี้จับตัวนั่นจับตัวนั่นมาประพบใส่กัน จับตัวนั่นมาใส่ตัวนี้จับตัวนี้ก็มาใส่ตัวนั่น
เห็นไหมมันไม่ดังอีกแล้ว
จับให้ได้เด้อเจ้าแม่สุรินทร์เอ้ยจับให้ถึกจับให้ได้ คันเจ้าจับบ่ถึกคันเจ้าจับบ่ถูกบ่ถึก คันเจ้าจับบ่ถึกเจ้าสิอยู่ตากฝนเด้อ ตากฝนอีหลีตากฝนอีหลีเจ้าบ่ยานเปียกก็สร้างเจ้าเด้อคอยว่าได้แค่นี้แหละ อ้าวให้เจ้าแนมเบิ่งให้เจ้าแนมเบิ่งให้มันคัก แนมให้มันชัด แนมให้มันคิด แนมให้มันแม่นแม่นให้มันแตกสามโต โอ้ย โอ้โห อุ้ยไอ้คนไม่รู้จักเปิดเพลงเนี่ย เอามาทำไมเนาะ
บ่ผ่าน
บ่ผ่านก็เอาทิม เอาทิมเลยเอาทิมเลยไม่ต้องเอา
บ้างเนาะ
นอฟาดเข้าป่าเลยอุ้ยหิ้วมาแต่เฮือนผม ก็ของจังสีเนาะ เอ้ยเดือดร้อนประชาชนเดือดร้อนประชาชน มาเดือดร้อนเจ้าแม่สุรินทร์เขาอยากรำยายบุญไม่อยากรำหรอกหลวงพี่ขอโทษขออภัย
มีไฟบ่
ขอโทษขออภัยนะหลวงพี่หลวงพ่อเอ้าขอโทษขออภัย